สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ javathailand.com นะครับ Video Training Android Basic นะครับ ซึ่งในเนื้อหาของตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ไขนะครับวิดีโอที่แล้วนะครับ ซึ่งช่วงท้ายวิดีโอนะครับ ก็คือมัน error นะครับ มันไม่ตรงตามที่เราต้องการนะครับ <laughs> ก็คือมันไม่เปลี่ยนสีแล้วก็ไม่ขนาดไม่เปลี่ยนนะครับ สาเหตุนะครับที่มันไม่เปลี่ยนก็คือเราใช้ spinner นะครับ ผิดรูปแบบนะครับ มันไม่ใช่ text view มันต้องเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ มันต้องเป็น check text view นะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลบตัว spinner item ออกนะครับ ตัว layout ตัวนี้นะครับลบออกเลยนะครับ แล้วก็ผมขอ clean project ก่อน แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ คลิก new นะครับ XML ขึ้นมานะครับ ให้เลือกที่ตัว check text view ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเป็นตั้งชื่อว่าเป็น item แล้วแต่นะครับ item spinner นะครับ ก็ next finish เลยนะครับก็คือแล้วก็ set text เหมือนวิดีโอที่แล้วเลยนะครับ ไม่ใช่ text text set text สิ ต้องเป็น text size set text ของ Java ขอเปิดคลิปนะครับ เอาโค้ด color หน่อย เอาเป็นสีบานเย็นแล้วกันนะครับ ชิปแล้วก็ใส่ sharp ให้เอ้ยไม่ใช่สิ นี่มันเป็นอันนี้ มันต้องเป็น 12 sp นะครับ Android colon นะครับ text color นะครับ แล้วก็ใส่โค้ด HTML เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์ Java เรานะครับ แล้วก็ลบตัว Android Sample Layout ออกนะครับก็บอกเลยนะครับ ก็แต่ layout ไว้นะครับ แล้วก็ไปเรียกใช้ layout ของเราที่เราสร้างไว้นะครับ item ว่ามันต้องเป็นชื่อว่า spinner item Spinner ไป ก็ spinner item จริงด้วยนะครับ คราวนี้นะครับ เราก็มาลอง test กันดูนะครับ อ๋อนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เปิดที่ตัว layout main นะครับ แล้วก็คลิกที่ตัว spinner ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ ให้มัน fill นะครับ ให้มันยืด ตามขนาดหน้าจอนะครับ มันจะได้เต็มหน้าจอนะครับ เพราะว่าวิดีโอที่แล้วผมไม่ได้บอกนะครับ มันก็เป็นแค่อันเล็กๆนะครับ ต้องทดสอบเลยนะครับ ชี้ มาแล้วนะครับ ยาวนะครับ สี บานเย็นนะครับ ครับ แล้วก็ set text นะครับ ขอเปลี่ยนไซส์หน่อยเล็กเกินนะครับ นี่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราแทรก image view ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะพาทำนะครับ ดูถัดไปครับ 16แล้วกันนะครับ คือเราอยากจะ เอาเป็น custom ที่สุด <laughs> นะครับ เป็นสไตล์ของใครของมันนะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ อาจจะ มีรูปภาพขึ้นด้วยก็ได้นะครับ เราเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น 16 นะครับสำหรับโอเคนะครับสำหรับวิดีโอ การแก้ไขนะครับ แก้ไขวิดีโอที่แล้วนะครับ เรื่อง spinner นะครับ เรื่องการใช้ layout นะครับ เป็นของเราเองนะครับ ที่เราเขียนขึ้นเองนะครับ ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ